สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน คลัสเตอร์ใหม่ คลังแยกสินค้าขนส่งชื่อดัง วันที่ 15 มกราคม 65 มีรายงานว่า คณะกรรมการจังหวัดเชียงใหม่รายงานสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด-19 จังหวัดเชียงใหม่ว่า มีผู้ติดโควิด-19 มาจากคลัสเตอร์ใหม่และ 4 คลัสเตอร์ ประกอบด้วยโกดังแยกสินค้าเคอรี่ ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี 5 ราย สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ 2 ราย สำนักงานตำรวจภูธรภาค 5 หนองหอย 1 ราย และร้านวูดสต็อกคาเฟ่แอนด์บาร์ 1 ราย ขณะนี้คณะกรรมการจังหวัดเชียงใหม่ได้มีคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเหล่านี้แล้ว โดยทีมควบคุมได้ทำการควบคุมตรวจคัดกรองเชิงรุก ค้นหากลุ่มเสี่ยงสูง กลุ่มเสี่ยงต่ำ และออกคำสั่งกักตัวผู้สัมผัสที่มีผลตรวจเป็นลบเป็นเวลา 14 วันแล้ว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท ขอบคุณครับ